สบายดีทุกคนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เราก็มาสุพรรณเลย เอาของมาลงเก็บไว้ เอาเฟืองอยู่พี่ก็เอิ้นฟางแหม เอามาลงเก็บไว้เนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดสุพรรณเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศโคตรดีเลยแหละทุกคน คือแบบเดียวกับอยู่บ้านเฮาแหม เดี๋ยวจะหน่อยจะสิ ให้เบิ่งบรรยากาศโอ้ ลมเย็นประมาณช่วงตอนสี่ห้าโมงนี่คัก ยังลมเย็นคัก บรรยากาศแบบเดียวกับอยู่บ้านเฮาเลย เบิ่งพู พาย่างไปเบิ่งเนาะ เฟืองกับ ประมาณ น่าจะสิบกว่ามัดนี่แหละ เอาเอามาเนาะสิเอามาเก็บไว้อยู่พี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฟืองที่เราสิเอาลงเนาะที่เราขนมาแม่ทุกคน นี่ทุกคน ที่เฟืองที่เราขนมาเนี่ย มาเก็บไว้อยู่ในพี่ นี่ ที่พี่เขาเอิ้นเอิ้นฟาง อยู่บ้านเราเขาเอิ้นเฟือง ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราขนเฟืองลงก่อนเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศ วิวงามๆอยู่พุ่นเนาะให้ทุกคนเบิ่ง ตอนนี้เราก็ยกลงเรียบร้อยแล้วเนาะ ประมาณสิบแปดก้อน เมื่อกี้นี้ว่าสิถ่ายตอนยกลงอยู่แต่มันบ่มีคนจับกล้องเราก็บ่ได้ถ่ายเนาะเราก็เลยถ่ายตอนที่เรายกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณสิบแปดก้อนเนาะเรายกลงเรือนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายทุกคนเบิ่งวิวแถวพุ่นเนาะบัดนี้เนาะ นี่ทุกคนบรรยากาศข้างบน ลมโคตรแรงเลยแหม บรรยากาศคือบ้านเฮานี่ มีแต่ไร่มีแต่นาเลย อันนี้น้องสาแหม เรียกปลาทับทิม ปลาในบ้านเฮาเอิ้นปลาในแหม นี่บรรยากาศ ลมเย็นจ่อยๆ โคตรเย็นเลยข้างบนเนี่ย ลมก็แรง ถ้าจะให้งามอยู่ประมาณช่วง สี่โมงหกโมงโคตรงามเลย อันนี้อยู่สุพรรณนะนี่บ่แม่นอยู่ลาวเด้ บรรยากาศเปรียบๆกับอยู่บ้านเราเด้ ลมเย็น นี่ครับก็จะลงไปข้างล่างเนาะ ກີ້ນີ້ຂຶ້ນມາຂ້າງບົນເລີຍ ລົມແຮງຫຼາຍຂ້າງບົນ ນີ້ຫຼາຍ ມີທີ່ນົງທີ່ນອນໄດ້ຈັ່ງໃດ ໂອ້ ມີຫ້ອງນອນອີກ ນ້ຳໄຫຼເຢັນຈ່ອຍໆ <laughs> ຄືຫ້ວຍກະເພີໜຶ່ງບ້ານຂ້ອຍນີ້ <laughs> ເສຍຢ່າງດຽວມັນ ມັນຂຸ່ນ ມັນ ມັນບໍ່ໃສແໝ ເອີ ເຄື່ອງປັ່ນ ນ້ຳມັນໄຫຼອອກມາ ຖ້າລົມແຮງສ່ຳໃດນ້ຳມັນອອກມາຫຼายເລີຍແຫຼະຢູ່ນີ້ ນີ້ ຕ້ອງລໍລົມແຮງໆ ອັນນີ້ที่เขาขนต้นไม้ขนมาตั้งแต่มื้อนั้นเลย ผมยังบ่ได้เอาไปปลูกเลยไหม มีขนมขนมมีไหม อืม ของที่เขาเตรียมมามัน ขนม ส้มตรงส้มตำ พร้อม เสียอย่างเดียวบ่มีเบียร์ไง เฮาสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งข้างนอกเลย แบบเดียวกับ คืออยู่บ้านอยู่บ่ นี่ทุกคนข้างนอก เราจะพาทุกคนย่างไปเบิ่ง แบบเดียวเลยบรรยากาศอยู่บ้านเฮา มาคิดฮอดบ้านมาพี่โลด ซ้ำได้เมื่อบ้านแหละมาอยู่พี่ มาเที่ยวแถวนี่สุพรรณ นี่ นี่ทางย่าง ซ้ำเมื่อไร่เมื่อนาโลด อืม อันนี้เขาเจ้าปลูกต้นมะม่วง พังเบิ่ง บ่ต้องเลย บ่ต้องเมื่อบ้านก็ได้ มาพี่ก็ซ้ำเมื่อบ้าน อู้ ทางนั้นเขาเจ้าปลูกมันนะ นี่นะปลูกมันนั่น สวนมันเขาเจ้าไหม นี่นี่นี่อ้อย อ้อยแม่ต้น บรรยากาศ คิดฮอดบ้านเลยนะ ย่างเมื่อ คิดฮอดบ้านโลดบรรยากาศ ในสวน ป่าอ้อยป่ามัน ลมเย็นดีเลย ม้าตัวนี้นี่ อยู่ตั้งแต่ท่านมา เพิ่งเอาดินมาถมแหมป่านนี้ยังอยู่นี่อีก ลมเย็นจ่อยเจาะ ทางนั้นก็ตำมะคุงอยู่ ยังบ่แล้วจักเทื่ออยู่แหม เบิ่งสีสันมะคุง <laughs> เผ็ดอยู่บ่
เป็นหยังมันบ่เผ็ดเผ็ดอยู่แหละ
เบิ่งคือสิบ่เผ็ดนะ
อ้าวเผ็ดไป ใช่แล้วบ่
แล้วแต่เจ้า
หัวยองบ่ได้
ลมมันแห้งไง ใส่ขนมจีนนี่เนาะ บ้านเราเขาเอิ้นข้าวปุ้น แม่นบ่
อะไร จิ้มจิ้มแซ่บไหม
โอ้มีแต่มีแต่ปลาได้บ่วนขึ้นมาน่ะ ปลาทับทิมน่ะ กับปลาดุกนำ น้ำไหลลงพุ่นก็ไหลขึ้นมาคืน ที่ว่านั้นปั่นขึ้นมานั่นแหละ นี่ ข้าว
จะเอาช้อนแล้ว
ส้มตำที่ตำกินเนี่ยบ่ได้เอามา อันนี้แหนมแหม แหนมหมู
จะเอาช้อนแล้วทุกคน
เดี๋ยวเด้อกินข้าวทุกคนกินข้าวนำกันเด้อทุกคนบัดนี้ หิวข้าวแล้วแหม นี่ก็สามโมงแล้วแหม กินเปะ เอ้า
เอามันค่าหีมันสั่งมันจะได้ อืม มา ส้มตำกุ้ง <laughs> จะมาส้มตำ
เนี่ย
อืม กินกุ้ง
มาเด้อทุกคนกินตำมะคุงไหม
ผักอันนี้โบราณมั้ง
เรื่อง
ไม่เป็นหยัง ตรงนั้นมัน แซ่บ อืมเผ็ดเด้อ แซ่บเหมือนกัน
บ่กินเลย
เอามาเถอะ อืม
จะมามาเพื่อบ่กิน กินได้ไหม เด้อ
โคตรเหนียว
ผู้ใดเบิ่งตอนนี้ก็ขอโทษนำเด้ออาจสิมีคนหิวข้าวแหม มาแต่บางบัวทองอยู่พี่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ขับรถมาน่ะ ร้อยยี่สิบสามกิโลนะ
กินกับอันนี้โคตรเผ็ด ทำไมอีกทำไม ทำไมกินของ
บ่แม่นบ่หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้หยังเขา บ่าวเพิ่น
ว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องค่ะ บ่มี หน่อไม้เลี้ยงน้องมันจะมีแหนงมีหน่อตลอดเลย มายามฝนก็บ่มียามแล้งก็บ่มี เขาลากเข้าไป
เผ็ดเนาะ
อันนั้นจะว่าย้านบ่เผ็ด
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราจะขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย มื้อหน้าพ้อกันใหม่